สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาววัลย์ลดา ปรีชารัตน์ รหัสนักศึกษา หก สี่หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งห้าศูนย์สองสอง ค่ะ นิทานเรื่องชาวนาสองพี่น้อง มีครอบครัวชาวนาครอบครัวหนึ่ง มีลูกชายสองคน ทั้งสองเป็นพี่น้องที่รักกันมากจนกระทั่งพ่อแม่แก่เฒ่า และสิ้นอายุขัย สองพี่น้องจึงแยกย้ายกันไปสร้างครอบครัวของตนเอง แต่ก็ยังปลูกบ้านที่ในหมู่บ้านเดียวกัน และไปหาสู่และรักใคร่กันเสมอ สองพี่น้องยังคงยึดอาชีพชาวนาปลูกข้าว เลี้ยงชีพเช่นเดียวกับพ่อแม่และใช้ชีวิตสันโดษพอเพียง แม้จะไม่มีเงินทองร่ำรวยอะไร แต่ก็มีความสุขตามอัจฉริยภาพมิได้ลำบากยากแค้นอะไรนัก อยู่มาปีหนึ่ง ชาวนาคนพี่ทำนาข้าวมากกว่าทุกๆปี จึงมีใจคิดเผื่อแผ่ไปถึงน้องชาย เขากล่าวกับภรรยาของตนในเย็นวันหนึ่งว่า เธอจะว่าอย่างไรหากฉันจะเอาข้าวที่เราเก็บเกี่ยวได้ในปีนี้ไปแบ่งให้น้องชายของฉันบ้าง ทำไมเหรอจ๊ะ นาของน้องชายเธอได้ข้าวไม่ดีนักหรือ ภรรยาของชาวนาผู้ที่เอ่ยถาม เปล่าหรอกจ้า นาของน้องชายฉันก็ให้ข้าวรวงดีไม่แพ้ของเราหรอก แต่ฉันเห็นว่าครอบครัวของเขามีหลายปากท้องต้องให้เลี้ยงดู ทั้งตัวเขา เมียเขาและลูกเล็กๆอีกหลายคน ส่วนเรานั้นมีกันแค่สองผัวเมีย ซึ่งฉันคิดว่าแค่ข้าวเพียงไม่กี่กระสอบก็น่าจะทำให้เราสองคนอิ่มท้องไปจนถึงปีหน้าได้แล้ว ชาวนาผู้เป็นพี่กล่าว อืม ฉันเห็นด้วยจ้า น้องชายของเธอ ก็มีน้ำใจกับเราสองคนเสมอมา เมื่อมีผักผลไม้ดีๆ เกิดขึ้นในไร่นาของเขา เขาก็นำมาให้เราทุกครั้ง เมื่อเรามีข้าวมากจนเหลือกิน เธอก็จัดแบ่งไปให้ครอบครัวของน้องชายเธอบ้างเถิดจ้ะ เมื่อภรรยาสนับสนุนเป็นอย่างดีเช่นนั้น ชาวนาผู้เป็นพี่ก็จัดการบรรจุข้าวลงกระสอบขนาดใหญ่ แล้วรอจนมืดค่ำจึงค่อยแบกกระสอบข้าวกระสอบนั้นไปยังบ้านของน้องชาย และทิ้งกระสอบข้าวไว้ข้างนอกประตูบ้านอย่างเงียบเชียบ ที่ต้องทำแบบนี้เพราะชาวนาผู้พี่เกรงว่าถ้าน้องไปให้ตอนกลางวันแล้วน้องชายรู้ น้องชายอาจปฏิเสธข้าวของเขาเพราะความเกรงใจก็เป็นได้ วันรุ่งขึ้น เมื่อชาวนาผู้เป็นพี่นับกระสอบข้าวที่เหลืออยู่ในมุ้งเขาต้องประหลาดใจเพราะปรากฏว่ากระสอบข้าวยังมีจำนวนเท่าเดิม เอ๊ะ เมื่อคืนเรานำข้าวไปให้น้องหนึ่งกระสอบนี่ แล้วทำไมข้าวจึงเหลืออยู่เท่าเดิมล่ะ หรือว่าเราจะนับผิดกัน ถ้าอย่างนั้นเราเอาข้าวไปให้น้องสักหนึ่งกระสอบแล้วกันนะ พี่ชายผู้เป็นพี่บอกกับตัวเองว่าคืนวันนั้นเขาก็เอาข้าวอีกกระสอบไปให้น้องชายแล้วนี่ แต่พอเช้าวันต่อมา เมื่อเขาเข้าไปนับปรากฏว่าข้าวยังคงเหลือเท่าเดิมเหมือนครั้งแรกที่เอาไปวางไว้ เอ๊ะ จะให้เชื่ออย่างไรนี่ ชายผู้เป็นพี่ร้องไห้หนักมาก ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องเอาข้าวไปให้น้องเราอีกกระสอบหนึ่งก็แล้วกัน คืนนั้นชาวนาผู้เป็นพี่จึงแบกกระสอบข้าวไปบ้านน้องชายอีกหนึ่งกระสอบเป็นรอบที่สามแล้ว แสงจันทร์ส่องเสียงเจิดจ้าในคืนวันนั้น ชายผู้เป็นพี่มองเห็นร่างของใครคนหนึ่งนั้นกำลังแบกสอบข้าวตรงมาทางเขา ชายผู้พี่จ้องเขม็งตามองอีกครั้ง จึงเห็นว่าร่างของคนคนนั้นก็คือน้องชายของเขานั่นเองล่ะ ชาวนาผู้เป็นพี่ก็ เอ๊ะ และนี่นี่ชาวนาผู้น้องต่างหยุดวางกระสอบข้าวลงบนพื้น และมองหน้ากันอย่างงุนงงอยู่ครู่หนึ่ง แล้วทั้งสองร้องขึ้นมาพร้อมกันว่า เอ๊ะเอ๊ะ พี่พี่พี่ พี่เองเหรอเนี่ย ที่เอาข้าวมาวางไว้หน้าบ้านของฉันน่ะ อะ แกเองเหรอน้องชายที่รัก พี่เอาข้าวมาวางไว้ในมุ้งข้าวของพี่พี่อีทุกคืน แล้วทั้งสองก็พากันหัวเราะด้วยความขบขันเป็นเวลานานต่างคนต่างรู้สึกรักและผูกพันกับอีกคนมากขึ้น ทั้งสองมีความสุขเล่นกันสนุกสนาน ไม่นึกถึงลูกเมียที่บ้านเลย ว่าที่บ้านมีคนมาเอาข้าวไปแล้ว แต่ทำไมยังเล่นสนุกสนานกันอยู่เลย เมียคนพี่ก็มาตาม พี่พี่มีคนมาเอาข้าวในมุ้งของเราไป พี่ไปช่วยตามหน่อยเร็ว และแล้วทั้งสองก็ไปช่วยตามหากระสอบข้าวที่หายไป ในมุ้งของพี่ชายเขานั้น สองก็ต่างคนต่างพูดว่า รักนะพี่ชาย รักนะน้องชาย โดยไม่ต้องพูดจาอะไรมากไปกว่านั้นอีกแล้วนะน้องชาย พี่รักแกมากนะ สองพี่น้อง ชาวนารักใคร่กันดี เพราะมีน้ำใจไมตรีให้แก่กันอยู่เสมอ เขาอาจจะรักกันบนพื้นฐานความเป็นพี่น้องก็จริง แต่เราก็สามารถรักและ ให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อื่น อย่างจริงใจได้ โดยไม่ต้องเป็นอะไรกับเขาเลย เพราะ ความรัก เพราะ ความเมตตา และความปรารถนา อยากจะให้ผู้อื่นมีความสุขนั้น ไม่ใช่คุณธรรม ที่สงวน ไว้เพราะ พี่น้องร่วมสายโลหิต แต่เป็นสิ่งที่ ทุกคนควรปฏิบัติต่อกัน เสมือนเช่นนั้น ถ้าทำได้แบบนี้ สังคมเราคงน่าอยู่ขึ้นมาก เพราะเรา จะมีแต่พี่น้องที่รักกัน อยู่ ทั่วทุกหนทุกแห่ง แม้ในความเป็นจริงทุกคนอาจไม่เกี่ยวข้องกันทางสายเลือดเลยก็ตาม จำไว้เถิด การช่วยเหลือคนที่อ่อนด้อย กว่าด้วยความแบ่งปันนั้นจะ สร้างความสุขให้แก่ตัวเราเองมากมาย อย่ากลัวเลยว่าถ้าแบ่งสิ่งที่เราพอจะมีให้ แก่ผู้อื่นแล้ว เราจะไม่มีอะไรเหลือเลย เพราะถ้าเรามีใจ ที่พร้อมแบ่งปัน และช่วยเหลือผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา ก็จะไม่มีใครต้องเสียอะไรไป เนื่องจากเมื่อเราแบ่งปันบางสิ่ง ให้คนอื่นเพื่อช่วยเหลือเขา เขาก็แบ่งปัน บางอย่างเพื่อช่วยเหลือเรา หากเราต้อง ช่วยเหลือกันเช่นนี้ เราก็ไม่ต้องสูญเสียอะไรไป และยังคงมีเท่าเดิมเหมือนกันทุกคน ดังเช่นชาวนาสองพี่น้องที่แม้จะแบ่งข้าวของตัวเองให้อีกฝ่าย แต่พวกเขาก็ยังมีข้าวอยู่เท่าเดิมด้วยน้ำใจแห่งการแบ่งปัน อย่าง และชายคนน้องต้องมาเฝ้านาเพื่อเตรียมเก็บเกี่ยวข้าว แม้แต่เขามีที่นามากมาย แต่เขาก็สำนึกบุญคุณ ที่นาผืนหนึ่งที่พ่อเคยมอบให้เป็นมรดก เขาถึงมาทำนาผืนนี้ทุกปี ในขณะที่เขาเดินดูวัชพืช ชายแก่ก็เดินมาหาเขา พ่อหนุ่ม อ้าว ตานั่นเอง ตาหายหน้าไปไหนเสียนานเลย ชายคนน้องร้องทักชายชรา ด้วยรอยยิ้มที่จริงใจ ฝนฟ้าบ้านข้าสมบูรณ์ดีมาหลายปี ข้าเลยไม่ต้องไปขอข้าวจากใครเขา เอ๊ะ แต่ปีนี้ฝนแล้งอีกแล้ว ตาไม่ได้ผล ตาเลยจะมาขอปันข้าวเปลือกจากข้าเสียหน่อย ได้เลยตา ข้ายินดีที่แบ่งข้าวเปลือกให้ตา ว่าแต่สงสัยว่าเกวียนของตา คงจะใส่ข้าวเปลือกไม่พอหรอกนะ เพราะข้าวนานี้ของเราวิเศษนัก เก็บเกี่ยวไปเท่าไรก็เพิ่มเพิ่มพูนกว่าสิบเท่า เอาอย่างนี้ข้าจะให้คนงานของข้า เอาข้าวเปลือกใส่เกวียนไปส่งให้คุณตาถึงบ้านเลยดีไหม ชายหนุ่มเอ่ยอย่างคนใจดี ไม่เอาไม่เอา ข้าขอแค่นิดเดียวพอเจ้าหนุ่ม ตาจะเอานิดเดียวจริงๆเหรอ ใช่ ข้าขอนิดเดียวพอ เจ้าบอกเองไม่ใช่เหรอ ว่าข้าวของเจ้าจะเพิ่มพูนขึ้นสิบเท่า ถ้าอย่างนั้นข้าขอข้าวแค่กระสอบเดียวก็พอ ได้เลยตา มามาข้าจะไปเอาข้าวที่บ้านของข้าให้ตา ตารออยู่ที่นี่นะ ชายคนน้องบอกก่อนที่จะรีบกลับไปที่บ้าน แล้วแบกข้าวมาหนึ่งกระสอบ ใส่เกวียนให้ชายชาวชรา ก่อนชายชราจากจากไป เขาก็อวยพรให้ชายหนุ่ม เจ้าเป็นคนดีเสมอต้นเสมอปลาย แล้วจะกลายเป็นคนมั่งมีแล้ว ตาขออวยพรให้เจ้า เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ทำการค้าขายใดๆ ขอให้ขายดิบขายดี สมพรปากจ้ะตา ชายหนุ่มยกมือไหว้ขอบคุณที่ชายชราอวยพรให้เขา หลังจากนั้นชายชราบังคับ ที่มีรัศมีสีเขียวเรืองรองรอบตัว ที่ไม่ต้องให้ใครบอกเขาก็รู้นั่นคือ พระอินทร์ทรงอำนาจสูงสุดบนสวรรค์ ชายคนพี่ยกมือไหว้ด้วยความยินดี